ปิดภาพในวันงานที่เอส กพงศ์นั้นไปร่วมงาน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตแห่ และบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้าส่งกำลังใจเป็นห่วงกันอย่างมากมายสำหรับพระเอกคนดังหนุ่มเอส กพงศ์และดารานักแสดงที่มีโลดแล่นอยู่ในบนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน เรียกได้ว่าอาจทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับพระเอกหนุ่มเอส กพงศ์ล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พระเอกชื่อดังเอส กพงศ์นั้นเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์ก็เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ เกิดจากการเป็นห่วงต้องดูอาการวันต่อวันทำให้แฟนๆนั้นส่งกำลังใจเป็นยกใหญ่ ผู้จัดการส่วนตัวของเอส กพงศ์ก็ได้เผยถึงเอสเกิดเหตุการณ์วูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ตอนนี้กำลังจะอยู่ในระหว่างการรักษาตัว แต่ก็ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่ป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ก็ขอดูอาการวันต่อวันก่อนจะกล่าวกล่าวเสียงสั่นหรือว่าตอนชีวิตของพระเอกหนุ่ม ก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกว่าเป็นห่วง แพทย์ก็ยังตอบไม่ได้ว่าการจะดีขึ้นอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ทิ้งอีกว่าวงในเผยนาทีที่เกิดเหตุโดยเล่าว่าร่างกายของพระเอกหนุ่มถูกนำส่งโรงพยาบาลโดยมีการปั๊มหัวใจ หัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจ บนรถตลอดทาง ก็ซึ่งปั๊มหัวใจเสร็จผลที่ตอนเนื้ออาการของพระเอกดังก็น่าเป็นห่วง ล่าสุดเบื้องต้นหลายคนวงการบันเทิงก็ได้ชี้แจงความความส่งกำลังใจต่างก็เฝ้ารอปาฏิหาริย์ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้กลับมาทำหน้าที่ทุกคนที่อีกครั้งขอส่งกำลังใจให้นิสัยพระเอกนิสัยดีคนนี้ที่ปลอดภัยฟื้นฟูตัวเร็วๆล่าสุดทำเอาโซเชียลนั้นแชร์ภาพกันสนั่นเกิดเหตุการณ์โดยโพสต์ภาพของเอส กพงศ์ที่งานงานพาภาพมาก่อนกรุงเทพมหานคร